บอกเลยว่าหลังจาก first impression หลังจากใช้รองพื้น ลาเนจ ตัวนี้แล้วเนี่ย มีความประทับ สวัสดีค่ะทุกคนกับโฮเจอีกครั้งนะคะใน Jell Story ค่ะ ทุกคนวันนี้เจลมีของเล่นมาใหม่กับเจลรี่รีวิวตัวนี้นะคะ กับรองพื้นรุ่นใหม่ล่าสุดของทาง Laneige ค่ะ ตัวนี้เนี่ยเขามีชื่อว่า Laneige Neo Foundation Matte เอส พี เอฟ สิบหก พี เอ สองบวกนะคะ คือสีที่เจลได้มาวันนี้นะคะ ก็เป็นสี สามสิบสาม เอ็น หนึ่ง Cinnamon นะคะ ก็เป็นสีที่อันนี้คือไม่รู้เลยเป็นสีที่เข้มที่สุดในลายนี้นะคะ ซึ่งเจลอะเข้าไปซื้อมาจากในอ๋อ Shopee นะคะ แล้วเจลก็ยังไม่เคยลองสี เจลอะไม่เคยใช้ cushion ของเขานะคะ คือแบบเจลเห็นแบบ Blogger อะหลายๆคนอะรีวิวไปแล้วเนาะว่าแบบเฮ้ย cushion เขาดีอย่างนู้นดีอย่างนี้นะคะ รวมไปถึงผลิตภัณฑ์ของ Laneige เนี่ยคือจริงๆเนี่ยเขาก็มีหลายแบบหลายรุ่นเนาะซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยที่เจลเคยใช้ถ้าจำไม่ผิดก็จะเป็นอันที่เป็นลิปอะค่ะลิปบำรุงอะค่ะก็อันนั้นนะเจลเคยใช้แต่คือมันนานมากแล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาลองเจ้าตัวนี้กันนะคะ กับรองพื้นออกใหม่ของเขาค่ะ อันนี้คือแบบจริงจังมากเพราะว่าซื้อมาแล้วเดี๋ยวเรามา unbox กันเลยว่าเป็นประมาณไหน นะคะนี่ ทาดา อุ้ยข้างในเขาจะมีคู่มือมาให้ด้วย แต่เราก็ยังไง เราก็ไม่อ่านอยู่ดี <laughs> นะคะ โอเค อุ้ยจะหลุดมือ คืออันเนี้ยเปิดยังไงก่อน แกะอย่างงี้เหรอ อ๋อ นี่ไง นี่ ง่ายมาก อุ้ยเขาเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นแม่เหล็กอ่ะ เออ มันใช้ง่ายดี แต่พอเปิดออกมาปุ๊บ รองพื้นไม่อยู่แค่นี้เหรอ แค่นี้เหรอเดี๋ยวขอไปดูก่อนว่า เขาให้มาทั้งหมดกี่กรัมนะคะอ่าตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าให้มาทั้งหมด สามสิบ มิลลิลิตร นะคะ ก็เป็นขนาดปริมาณทั่วไปของรองพื้นที่เราเคยเห็นในท้องตลาดเลยเนาะ ก็จะมีขนาดประมาณนี้นะคะ แต่ว่าแพ็กเกจคือเก๋มาก แพ็กเกจคือเกาหลีอะความคิดเกาหลีอะเนาะ เลิศที่สุด นี่เดี๋ยวให้ดูชัดๆ นี่ก็คือว่าวิธีการใช้ก็คือเหมือนกับรองพื้นทั่วไปเลยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะคะว่าเจจะใช้รองพื้นตัวนี้เนี่ยโอเคหรือเปล่านะคะ คืออันนี้บอกก่อนนะคะว่าตัวนี้เขาออกมาคู่กันกับรองพื้นที่เป็นสีชมพูนะคะ ซึ่งตัวนั้นเนี่ยก็เป็นสูตร glow นะคะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเป็นสูตร matte นะคะ แล้วเจก็รู้สึกว่าเฮ้ยสูตร matte เนี่ยน่าจะเหมาะกับเรา เพราะว่าเขาเหมาะกับคนที่มีผิวผสมถึงผิวมันนะคะ อย่างเจลเนี่ยเป็นคนที่มีพื้นฐานผิวผสมนะคะ ก็นี่ตรง T-zone ก็จะมันมากๆนิดนึงนะคะ แล้วก็จะมีความแห้งตรงแบบนี้ร่องแก้มของเรานะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเขาเป็นเนื้อ matte อย่างที่บอกไปเจลใช้สี สามสิบสาม เอ็น หนึ่ง นะคะ ซึ่งตอนนี้สีผิวเจลเนี่ยถ้าให้ดูจริงๆก็ประมาณ เอ็น ซี สามสิบแปดถึงสี่สิบ ราวๆนี้นะคะ แล้วก็มีความผิวออกค่อนข้างเหลืองนะคะ แต่ว่าตัวนี้เจลไม่มั่นใจว่าสีผิวเนี่ยเขาจะเหลืองเข้ากับใบหน้าของเราหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาลองกันเนาะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเจลขอใช้แปรงลงรองพื้นนะคะ ซึ่งจริงเนี่ยตัวนี้เขาก็มีแบบแปรงลงรองพื้นมาให้เหมือนกันนะคะ ซึ่งอันนั้นต้องซื้อแยกเนาะ แต่ว่าวันนี้จะใช้ตัวนี้นะคะ นี่เป็นของ Just Up Beauty นะคะ ก็เป็นแปรง buffer นะคะ ก็เหมาะกับการแบบลงลงลงรองพื้นไปนะคะ เดี๋ยวเรามาลองกันนะคะ ทาดาเราก็ได้รองพื้นมาแล้วนะคะ เดี๋ยวลอง ลงไปข้างนี้ดีกว่า เพราะว่าข้างนี้ก็มีรอยสิวอยู่นะคะ เอาเรื่องสีก่อนเลยนะ จริงๆก็สีเข้ากับคออยู่นะ แต่ว่า เขามีกลิ่นหอมจังเลยอะกลิ่นดีจังเลยนะอันเนี้ย เฮ้ยขอดูกระจกนิดนึง เฮ้ยปกปิดอยู่เด้อแต่เมื่อกี้ลงเยอะด้วยแหละ ลงแบบเยอะอะแต่ก็คือเห็นไหมทุกคนเห็นไหมการปกปิดคือเลิศนะเนี่ยเฮ้ยเพิ่งเคยใช้ของ ลาเนจ แบบนี้ชอบจังเลยอะวิธีการลงแบบแปรงอย่างนี้นะคะ เจลก็จะ buff ไปนะคะ buff ลงอย่าปาดอย่างนี้นะ ไม่งั้นมันจะเป็นเส้นเป็นรอยได้นะคะ คือจะใช้แบบแปรงก็ได้นะคะ หรือว่าเออใครที่ถนัดใช้กับ Beauty Blender หรือฟองน้ำทั่วไปก็โอเคนะ แล้วแต่ชอบเลยแต่ว่าวันนี้เจลขอลงอันนี้เพราะว่า ฟองน้ำยังไม่ได้ซักอย่าว่ากันนะ แต่ก็คืออันนี้เจลว่ามันก็โอเคอยู่นะ เพราะว่าเนี่ยเฮ้ยชอบจังเลยอะปกปิดเลิศนี่ เดี๋ยวให้ดูครึ่งหน้า รู้สึกเลยว่าครึ่งหน้าทำได้ดีมากนะคะ พวกรอยสิวอะไรเงี้ยก็คือปกปิดได้ค่อนข้างโอเคนะคะ รอยดำอย่างนี้โอเคเลย เฮ้ยมันเลิศอะส่วนพวกรูขุมขนอะไรเงี้ยก็ทำหน้าที่ได้ค่อนข้างดีนะ แต่ว่าด้วยความที่เขาเป็นเนื้อแมทใช่ไหมคะ เพราะว่าเราลงไปแล้วเนี่ยเนื้อมันจะเซ็ตตัวได้เร็วมากนะคะ อันนี้เหมาะกับการลงแบบเฉพาะจุดนะคะ อย่าแบบลงแต้มจุดทั่วใบหน้าห้าจุดอะไรเงี้ย ก็คือถ้าลงห้าจุดถามว่าลงได้ไหม ก็ลงได้แหละเพียงแต่เจลอะรู้สึกว่ามันอาจจะจับเป็นก้อนได้ในพวกตรง T-zone แบบนี้ค่ะ ตรงจมูกของเราอะไรอย่างเงี้ยเราต้องเกลี่ยนิดนึงใช้วิธีการเกลี่ยเพิ่มมากขึ้นนะคะ ก็แนะนำให้ลงแต่น้อยแล้วก็ลงทีละจุดน่าจะ work กว่า ส่วนในเรื่องของสีผิวอันนี้เจลอะไม่ติดเลย ใครที่สีผิวประมาณเจลอะเจลว่าใช้ได้นะคะ เห็นไหมตรงกับคอแล้ว เพราะว่าเอาจริงๆนะหน้าเจลอะดำกว่าคอ งงตัวเองเหมือนกัน แต่ก็อ่ะถือว่าผ่านเลยนะสำหรับเจลชอบเลยแหละ มันให้ finish ที่แบบ matte matte นิดนึง มาเดี๋ยวลงทางหน้ากันนะคะ เดี๋ยวคราวนี้เจลจะลงแบบนิดนึงค่อยๆแต้มไปนะคะ ข้างนี้เจลจะบีเบาๆลงแค่เมื่อกี้ลงแค่ปั๊มครึ่ง ปั๊มครึ่งก็ได้ลุคที่มันดูบางเบาเนาะ ข้างนี้จะปิดเลยอะแต่ข้างนี้ดูบางเบามากกว่า เห็นปะอ่ะเพิ่มไปอีกครึ่งปั๊ม จริงๆมันนิดเดียวเองนะ เนี่ย เห็นปะเฮ้ย เราจะแต่งแบบลุคใสๆก็ได้นะ ลุคใสๆคือลงไม่ต้องเยอะ แต่ว่าถ้าลงเยอะก็บีบไปเหมือนตอนแรกเลยอะ ลงครึ่งหน้าคือเยอะมาก แต่อันนี้ลงนิดเดียวคือแบบพอแล้วอะมันก็ได้ลุคบางๆ feel สาวเกาหลี ทุกคนมันให้ look feel สาวเกาอะดูดิ มัน matte มากเลยอะเฮ้ย เนี่ยทุกคนข้างนี้เจลว่ามันดูมีความธรรมชาติกว่านะ แล้วก็ดูรู้สึกเลยว่ามันเป็นแบบมันเป็น feel งานเกาอะเฮ้ย ผิวดี ดูดิ เนี่ย นี่ใครกล้องจริงนะ ไม่มีฟิลเตอร์อะไรใดๆทั้งสิ้นนะ เพราะว่าอันนี้คือกล้องใหญ่ เจลถ่ายจากกล้องใหญ่ไม่ใช่จากกล้องมือถือนะ ถึงแม้ว่าจะเป็นแนวตั้งก็ตาม แต่ว่าเจลใช้กล้องใหญ่คือมันมีความซูมแบบเนี่ยชัดเจน เดี๋ยวให้ดูข้างเนี้ยเจลรู้สึกว่ามันมีความแบบปกปิดมากกว่า แต่ข้างเนี้ยมันให้ look feel ที่มันดูเป็นแบบธรรมชาติอะธรรมชาตินิดนึง เอาล่ะทุกคนคือ finish look คือมันดีมาก เดี๋ยวเจลขอตัวไปแต่งหน้าแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาสรุป first impression กับรองพื้น ลาเนจ ตัวนี้กันค่ะเอาล่ะค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเจลก็แต่งหน้าเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ด้วยรองพื้น ลาเนจ ตัวใหม่ล่าสุดของเขาเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้บอกก่อนนะคะว่าข้างที่เจลลงเป็นแบบชั้นบางๆข้างนี้ค่ะ เจลอะลงแป้งฝุ่นด้วยนะคะ เพราะเจลอยากรู้ว่าตัวนี้เนี่ยเขาจะคุมมันได้ขนาดไหนนะคะ เทียบกับข้างที่เจลอะไม่ได้ลงแป้งฝุ่นนะคะ ก็คือข้างนี้เจลไม่ได้ลงเนาะก็รู้สึกเลยว่าเฮ้ยมันก็ดูมีความเกาหลีเห็นไหมมันจะมีความเงาเงากว่านิดนึงนะคะ ซึ่งจริงก็ชอบทั้งสองข้างเลยก็คืออีกข้างหนึ่งก็จะ matte ไปเลย อีกข้างหนึ่งก็จะแบบฉ่ำๆนิดนึงนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าหลังจาก first impression หลังจากใช้รองพื้น ลาเนจ ตัวนี้แล้วเนี่ย มีความประทับ ประทับจิตประทับใจเวอร์นะคะ ก็คือนี่เห็นไหม เจลว่ามันโอเคเลยนะ สีมันโอเค แต่ว่าวันนี้ลงไฮไลท์นิดนึงให้มันมีความพุ่งไปเลยนะคะ สิ่งที่เจลชอบอย่างแรกเลยเนี่ย ก็คือเรื่องของสีนะ เจลว่าสีเนี่ยไม่ได้ drop ไปกับผิวหน้าเลยค่อนข้างที่จะโอเคกว่าผิว แต่ว่าอาจจะไม่ได้มีความเหลืองอะถ้าใครผิวออกเป็นแนวโทนเหลืองกว่านี้นะ เจลว่าอาจจะใช้ไม่รอดนะ แต่ว่าสำหรับเจลเนี่ยเจลว่าโอเคเลย มันก็จะมีความหน้า bright ขึ้นนิดนึงนะคะ อย่างที่สองเลยนะคะ ในเรื่องของเนื้อสัมผัสเนี่ย เนื้อสัมผัสโอเคนะคะ ไม่แห้งเกินไป แล้วก็ไม่ได้ฉ่ำแบบเป็น moisture นะคะ ตัวนี้เนี่ยด้วยความที่เขาบอกว่าเป็นเนื้อ matte เนาะเขาก็จะ matte ไปกับผิวหน้า ก็แนะนำให้ลงเป็นแบบทีละจุดทั่วใบหน้านะคะ แล้วเขาก็จะเซ็ตตัวของเขาเอง ซึ่งอันนี้มันเป็นข้อดีของรองพื้นแบบเกาหลีของเขาเลย คือมันแบบ เฮ้ย มันเป็นเทคโนโลยีดีอะเออ อันเนี้ยชอบ ข้อที่สามนะคะ ในเรื่องของการปกปิดส่วนตัวมองว่าทำได้ดีมาก คือวันนี้เนี่ยเจลไม่ได้ใช้คอนซีลเลอร์เลยนะคะ ทั้งสองข้างนะคะ เจลก็รู้สึกเลยว่าเฮ้ย ตัวนี้เนี่ยค่อนข้างตอบโจทย์เวลาเราแบบใช้งานสบายๆ เป็นแบบ everyday look อะไรเงี้ย ลุคใสๆ ก็ทำได้นะคะ หรือว่าลุคหนาๆเนี่ยที่แบบจะไปออกงานอะไรเงี้ยเจลว่าก็โอเคเลยนะคะ สามารถบิวเพิ่มเป็นอีกชั้นหนึ่งแล้วก็ไม่ต้องใช้คอนซีลเลอร์เพิ่มก็ได้นะคะ เจลว่าอันนี้โอเคเลยนะคะ ส่วนในเรื่องของการคุมมันกันน้ำกันเหงื่อสีจะ drop ระหว่างวันไหมหรือว่าอะไรอย่างนี้เนี่ยเดี๋ยวตอนค่ำๆนะคะ เรามาดูกันนะคะว่ารองพื้นตัวนี้เนี่ยจะอยู่ถึงแบบดึกๆเย็นๆของเจลหรือเปล่านะคะ ไปตามดูกันได้เลยค่ะ ทุกคนตอนนี้นะคะก็กลับมาที่หน้าแบบนี้นะคะ ตอนนี้ก็คือหน้าไม่ไหวแล้วคือวันนี้ทำงานทั้งวันเลย แล้วก็ง่วงมากตอนนี้เวลาสี่ทุ่มอุ้ยเดี๋ยวให้ดูสี่ทุ่มจริงจังนะคะ ก็เดี๋ยวให้ดูสภาพหน้าจริงจังเลย คือตอนนี้ก็คือว่านี่ให้ดูหน้านะคะ ไม่มีแอร์ไม่มีพัดลมนะคะ ตอนนี้คือร้อนมากเพราะว่าแสงจากดวงไฟเพราะว่าเปิดไฟสัดใส่หน้าไปเลยนะคะโอเคเดี๋ยวให้ดูหน้าเต็มๆหน้าเต็มๆเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันเต็มหน้าแล้ว นี่ก็คือลิปหายไปแล้ว แต่ว่าให้ดูสภาพใบหน้าคือที่น้ำอะไรอย่างเงี้ยคือเหงื่อนะเหงื่อเหงื่อเพราะมันร้อนความเป็นคนอ้วนอะเนาะมันก็จะร้อนนะคะ แต่ว่ารองพื้นเจว่ามันก็ยัง ยังอยู่อยู่นะ แล้วก็ข้างนี้โอเคมันอาจจะมีความบางเบา ข้างเนี้ยเจว่าติดติดทนมาก เพราะว่าเราลงค่อนข้างเยอะ แต่ว่าข้างเนี้ยจะมีความมันน้อยกว่า เห็นไหมลองสังเกตดู คืออาจจะไม่ได้เห็นแบบชัดเจน เจลขอดูในกระจกนิดนึง นี่วันนี้แทบจะไม่ได้ทำอะไรกับหน้าเลย ยังไม่ได้แบบซับ ไม่ได้เติมแป้ง ไม่ได้อะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ เออตัวนี้ทาแล้วก็ไม่ได้เป็นคราบนะ อย่างแรกเลยที่รู้สึกคือไม่เป็นคราบนะคะ อย่างที่สองคือความติดทน เจอว่าเขาก็ยังติดทนอยู่เนี่ยเห็นไหม ส่วนเรื่องการคุมมันเนี่ยด้วยความที่วันนี้ก็เปิดพัดลมสลับกับเปิดแอร์บ้างนะคะ แล้วตอนนี้ก็คือร้อนมากทุกคนอย่าว่ากัน แดดก็คือแดด แสงก็คือมันอยู่ใกล้ตรงนี้มากนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีความเหงื่อเห็นไหมเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่มันนะ แต่มันคือเหงื่อ เธอดูเหงื่อของอีฉันสิ เหงื่อ เอาเหงื่อก่อน เอาแค่เหงื่อออกก่อน เราจะซับเหงื่อ ปกติแดดประเทศไทยก็คือร้อนเบอร์นี้เหมือนกัน นี่ ถามว่าคุมมันไหมก็อาจจะไม่ได้เยอะขนาดนั้น แต่ก็คือนี่ อันนี้แผ่นหนึ่ง นี่ แผ่นที่สอง แต่ว่าแผ่นที่สองตรงเนี้ยไม่ค่อยเห็นเหงื่อเลยนะ เห็นไหมอืม ก็จะมีแบบเหงื่อตรงหน้าผากนิดนึง ตรงที่โซน และแผ่นที่สามลองเลย ทาบแนบไปกับใบหน้า เจลว่าเจลจะมีเหงื่อออกตรงทีโซนซะมากกว่า นี่ค่ะ เฮ้ย ทุกคน เจลมีความรู้สึกว่าพอเรา setting ด้วยแป้งอะข้างเนี้ยมันคุมมันได้ดีกว่าข้างที่ไม่ได้ setting ด้วยแป้งนะ เออ เอาดีๆ เอาดีๆ แต่ถ้าในเรื่องของเนื้อสัมผัสเนี่ย ข้างนี้มันจะมีความเป็นธรรมชาติ นิดนึงก็คือมันก็จะฉ่ำๆ เป็นความเกาเนาะ เป็นเป็นรองพื้นของเกาหลี เพราะฉะนั้นข้างนี้มันก็จะมีความฉ่ำวาวนิดนึง ถ้าใครที่เป็นผิวแห้งเนี่ยน่าจะ love นะคะ แต่ถ้าคนเป็นผิวมันก็อย่างที่บอกไปก็แนะนำให้ลงแป้งฝุ่นคู่กันไปด้วยนะคะ นี่เห็นไหม ไม่ค่อยมัน แต่คือหน้าผากอีฉันก็คือนี่ค่ะ หน้าผากอีฉันคือไปแล้ว เพราะว่าเป็นคนที่แบบเหงื่อออกตรงหน้าผากเยอะมาก ฉันงงมาก มันไม่ได้ว่าความมงความมันนะคะ แต่มันคือมันร้อนนะ แต่ใดๆก็ตามก็ถือว่า อาจจะไม่ได้คุมมันแบบขั้นเทพ ขนาดแบบว่า เอ้ยรองพื้นที่มันมีความหนามาก เพราะตัวนี้เนี่ยเอาจริงเนื้อสัมผัสเขาบางเบานะคะ แทบจะรู้สึกเบาไปกับผิวหน้าเลย แล้วอันนี้ก็ซื้อมาแบบไม่ได้คาดหวังจริง ๆ อันนี้ซื้อมานะ เขาไม่ได้สปอนนะคะ จ่ายตังเองทุกบาทนะคะ ซื้อจากเว็บ Shopee เลยนะคะถามว่าชอบไหม ส่วนตัวก็โอเคนะเหมาะกับวันสบายๆ แล้วก็จริงๆเนี่ยสีพวก blush on น่ะยังอยู่นะ ทุกคนเห็นไหมด้านนี้อาจจะได้แสงเยอะหน่อยเพราะว่าแสงมันเข้าด้านนี้ แต่ก็คือเห็นไหม blush on มันยังคงอยู่เจลเลยรู้สึกว่าความติดทนเนี่ยคือให้อันนี้ชอบนะคะ ส่วนสีเนี่ยเอาตรงๆนะสีไม่ drop โอเค love การปกปิด love ใช้ได้มีความปกปิดอาจจะไม่ถึงขั้น full coverage เดี๋ยวให้ประมาณ medium ประมาณนั้น ก็รู้สึก love เหมาะกับเป็นรองพื้น everyday look อะไรอย่างเงี้ยสวยๆ เบาๆ ผิวสวยประมาณนี้นะคะ ยังไงเนี่ยก็อยากให้เพื่อนๆทุกคนไปลองดูได้นะคะ กับรองพื้นนะคะของ Laneige ตัวนี้นะคะ ไปหาลองกันได้แล้วนะคะสำหรับตัวนี้เดี๋ยวจะลงลิงก์รายละเอียดวิธีการสั่งซื้อนี่นั่นอะไรเงี้ยในใต้กล่อง description box ข้างล่างนะคะ ไปตามดูกันได้นะจ๊ะ โอเคสำหรับวันนี้ก็คือพอแล้วเหนื่อยมาก มีความง่วงใดๆสี่ทุ่มดิฉันควรจะไปนอนนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งริงๆ เป็นกำลังใจให้เจลด้วยนะคะสำหรับวันนี้เจลขอตัวไปก่อนแล้วแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย